สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะเย้นะครับยินดีด้วยนะครับ ก็เข้าไปอีกแล้วนะครับในเน้นๆในหกคู่ ซื้อได้นะครับเป็นในตัวกลับนะครับบางท่านก็ไม่นำไปกลับกันนะครับนั่นแหละนะครับเนาะผมบอกแล้วนะครับว่าซื้อเลขกลับน้ำเด้อนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละก็ยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่โชคดีนะครับท่านไหนที่ไม่โชคดีก็สู้ๆนะครับเนาะอ่ะเมื่อกี้ก็ก็อัดคลิปหวยไทยเสร็จนั่นแหละนะครับแต่ก็จะลงหวยไทยก่อนเนาะหวยไทยนี่ก็ดูได้นะครับสำหรับในสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับลงให้ในที่ชัยดวงเฮงยังไงอย่าไปลืมดูกันซึ่งวันนี้เน้นแล้วนะครับเน้นให้แล้วนะครับเนาะไม่ได้แล้วงวดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับเนาะสำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับซึ่งไม่เคยหลุดสามงวดติดเลยนะครับเนาะเออปีที่แล้วยังหลุดแค่งวดสองงวดแล้วก็กลับเข้ามาได้เลยปีนี้นี่หลุดสามงวดติดเลยนะครับก็ต้องสู้กันเนาะสู้กันต่อไปนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดก็เหมือนหวยลาวเนาะนะครับหวยลาวก็สูตรมีเข้ามีหลุดช่วงที่มันหลุดจะยาวก็มีเด้อนะครับก็ก็ในช่วงนี้ก็ขอให้เข้ายาวๆแล้วกันนะครับน้องงวดที่แล้วนะผลหวยลาว ที่ออกนะครับก็เป็นในที่ในหนึ่งสามหนึ่งสองห้าแปด คิดเล่นหาแปดเราคิดเพราะเลขรถนะครับเนาะอ่ะนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจใครถูกหวยบ้างนะครับอ่าใครถูกหวยบ้างขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะครับผู้ได้ถือเลขขอคนละเม้นต์หน่อยนะครับเนาะเออนะครับใครไม่ถูกก็ขอคนละเม้นต์หน่อยนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเราจะได้รู้เนาะเออว่าว่าที่ทำไปนี่มียังอย่างน้อยก็ยังมีคนถูกอยู่เนาะเราจะได้มีกำลังใจในการไปทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับในก่อนหน้านี้ก็จะมีในสูตรนะครับมีในสูตรที่ลงให้ไปเนาะก็จะมีในสูตรตำราฝันแล้วก็ในสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ในสูตรเก้า สามนะครับก็ลองลองนำมาเปรียบเทียบกันนะครับเนาะซึ่งมันก็จะเป็นในคนละสูตรกันนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้นะครับมันตรงกันแล้วกันเนาะเออไม่รู้ว่าจะมีเลขตรงกันหรือเปล่าไม่ดูเลยนะครับอ่ะก็ มาดูกันนะครับ ก็สำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันที่ยี่สิบ เก้านะครับมิถุนายนเนาะอืมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอ่ะถูกวันแล้วนะครับ ก็สำหรับในตัวเด่นในงวดนี้นะครับให้ไปในที่ในแปดกับเก้าเนาะ งวดที่แล้วไม่เข้านี่ก็เลยนะครับไม่กล้าเน้นให้เลยนะครับเนาะงวดที่แล้วไม่เข้าเนาะให้ไปอีกตัวนึงมักมาอีกตัวนึงงึดนะครับเนาะอ่างวดนี้ก็ ใครอยากเชื่อใจผมก็ตามแล้วครับเนาะงวดนี้นะครับให้ไปนะครับในที่ในเก้าเนาะ วิ่งเก้าลูดเก้าฟันเก้านะครับเน้นเน้นเก้าเนาะอืมนะครับ มักเก้าเนาะแต่ก็มักแปดอ่ะเอาตัวใดนะซับขาหลอกนะครับเนาะ พูดไปแก้เคล็ดนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเก้านั่นแหละมา ต่อไปเป็นตัวเจาะนะครับในสี่คู่แรก ก็จะเป็นนะครับในที่ในแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่แล้วก็ในที่ในแปดเก้านะครับ สี่คู่แรกเนาะหวังว่าจะมีชุดที่สมาชิกถูกใจกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในอีกสี่คู่ในเด่นเก้านะครับ ใครจดทันก็แคปทันก็อ่าไปแล้วเด้อวันนี้ ส่วนในเด่นเก้าเนาะก็จะเป็นในที่ในเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้าหกนะครับ นี่แหละสำหรับในสี่คู่ถัดมานะครับก็ก็เมื่อคืนนี้นะครับก็เริ่มพูดนี่ก็เริ่มขนลุกแล้วเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี้ผมฝันนะครับฝันว่านะครับฝันว่า ในฝันน่ะฝันว่ามีนะครับมียายนะครับมียายคนนึงแหละแถวบ้านนั่นแหละนะครับยายคนเนี้ยมาเป็นในฝันผมสองวันแล้วนะครับวันแรกที่มาทวงค่าหวยผมมาแหละนะครับเนาะแล้วก็ในเมื่อคืนเนี่ยฝันนะครับวันโกนเนาะฝันว่า แกมานะครับมามาหาผมนี่แหละนะครับแล้วก็ แล้วก็เหมือนเหมือน เหมือนจะมาเอาอะไรมามาเหมือนเหมือนจะมาดูอะไรกับผมนี่แหละ ผมก็นั่งทำหวยอยู่เนาะอ่านะครับผมนั่งทำหวยลาวอยู่นะครับซึ่งแกก็เห็นแผ่นหวยลาวเนาะนะครับแกก็เห็นแผ่นหวยลาวเห็นแกแกแกชี้เนาะ ยายยายยายคนนี้ยังยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะแกชี้นะครับแกชี้ไปที่เลขนี้นะครับ เนี่ย เนอนะครับ แล้วก็ได้ยินแว่วๆมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในตัวนี้นะครับ เนี่ย แล้วแกก็ชี้ไปที่บ้านแกเนาะว่าเอ๊นะครับบ้านมันดูแปลกๆไหมนะครับถามผมเนาะผมก็บอกเออนะครับบ้านมัน มันทรงมัน บ้านไม้นะครับแปลกประหลาดผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเนาะชี้ไปบ้านไม้นะครับแต่ แต่ไม่ไม่เห็นอะไรนะครับซึ่งชี้ไปบ้านไม้นะครับบ้านแกทุกวันนี้ก็ไม่ใช่บ้านไม้เนาะหรือว่าจะเป็นเลขบ้านแกนะครับ ก็เลขบ้านเลขที่เนาะหกห้า เนี่ย หรือว่าจะลองนำไปจับกันกับหวยนะครับหวย ลาวก็ได้เนาะหรือจะเป็นในหวยไทยนะครับ เพราะว่ามัน ผมก็กำลังทำหวยลาวอยู่เนาะนะครับก็ไม่แน่มันจะมาออกหวยลาวก็ได้เนาะเนี่ย อ่าเลขคือหลายตัวแถวนี้อ่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็จักรยานเก่าๆในการรับชมด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อนะครับเรื่องแบบนี้เนาะนะครับ ก็นั่ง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 ทำหวยลาวอยู่เนาะ กำลังถือแผ่นตำราฝันหวยลาวอยู่แกก็ชี้ไปที่เลขนั้นนะ อ่ะนะครับถึงนั้นแหละถึงตัวกันนะครับ ตัวกันก็จะเป็นในที่ในศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์ห้าเนาะ นี่แหละนะครับเนาะสำหรับในตัวกัน ส่วนในสามตัว สามตัวนี่ว่างเว้นมานานหลายเหลือเกินนะครับหลายงวดเหลือเกินนะงวดนี้แหละนะครับหนึ่งเก้าสาม หนึ่งแปดสี่ แล้วก็หนึ่ง เก้าห้านะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับสามตัว ต่อไปเป็นเน้นๆในหกคู่นะครับ เน้นๆในหกคู่นี่ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในแปดหนึ่ง แปดสาม นะครับ เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ขอให้มาตรงๆแล้วกันนะครับเนาะก็เผื่อไว้ด้วยเนาะมันอาจจะมาเป็นตัวกลับนะครับผมก็พยายามอยากให้มันมาตรงๆนั่นแหละซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับล่วงหน้าว่าเลขมันจะออกตัวไหนก็ก็อย่างนี้ก็ก็มันมันก็ขึ้นอยู่กับคนหมุนหมุนเลขเนาะ <laughs> ว่าจะออกในตัวไหนนะครับก็ขอให้มาตรงๆแล้วกันนะครับกลับเผื่อไว้ก็ดีนะครับหรือถ้ามันเยอะไปก็ลองลองตัดให้มันน้อยกว่านี้ดูนะครับในหกคู่นี้แหละ หรือจะเอาในเลขฝันเมื่อกี้เนาะเนี่ยมันก็เป็นเลขนี้เนาะแค่มันกลับหัวกันเฉยๆนี่ อ่านะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับสำหรับในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันที่ ยี่สิบเก้านะครับก็อีกไม่กี่วันก็หวยไทยหวยใหญ่ก็จะออกแล้วนะครับใครเป็นแฟนหวยไทยก็ติดตามได้ในที่ช่องนะครับชัยลูกเฮงเนาะสำหรับแฟนๆหวยออมสินนะนะครับมีออมสินด้วยนะครับเนาะออมสินนี่ก็จะลงในที่ช่องอยากถูกหวยนะครับซึ่งงวดที่แล้วเข้าไปตรงๆบนล่างเนาะลงงวดแรกก็เฮงก็ปังกันเลยหลายๆท่านก็โชคดีหลายๆท่านก็จับออมสินแล้วหวยไทยก็ไม่จับเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับนั่นแหละนะครับเนาะช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณนะสำหรับในการติดตามแล้วก็รับชมนะครับสูตรก่อนหน้านี้ใครที่พลาดไปเดี๋ยวตรงท้ายคลิปเนาะจะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูสูตรได้นะเผื่อท่านไหนพลาดสูตรตำราฝัน นะครับแล้วก็สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็น่าสนใจทั้งสองสูตรเลยนะครับลองลองมาเปรียบเทียบกันได้เลขตัวเดิมนะครับเหมือนในงวดที่แล้วชนกันในสามสูตรนะครับงวดนี้ก็มีเลขเดิมเลยนะครับเลขเดิมกลับมาชนกันอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกันนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาเนาะอ่ะผิดพลาดประการใดนะครับในคลิปนี้หรือวาจาใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบนะครับขอโทษขออภัยสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับก็ นะครับก็อย่าลืมนะครับใครถูกหวยลองเม้นเข้ามานะครับเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเหนื่อยผมท้อเลขไม่เข้าเนี่ยก็ได้มาดูกำลังใจนะครับจากคอมเมนต์สมาชิกนี่แหละนะครับบางงวดนี่หวยไม่เข้านี่ก็เออนะครับก็ได้มาดูคอมเมนต์ให้กำลังใจสู้ๆเป็นกำลังใจให้นั่นแหละนะครับเนาะก็ได้กำลังใจจากสมาชิกนั่นแหละนะครับแล้วก็ใครถูกหวยบ้างเนาะอ่าคอมเมนต์ก็เข้ามาเลยนะครับผู้ใดถือเลขเนี้ยถือคอมเมนต์กับมาเข้ามาเด้อนะครับผู้ใดบ่ถือก็เมนได้นะครับเนาะงวดต่อไปก็ขอให้ถือนะครับเนาะผู้ใดบ่เคยถือนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ นะครับสุขสมหวังเฮงๆรวยๆก็ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับทำอะไรก็ขอให้มีแต่คำว่าเฮงๆรวยๆปังๆก็ขอให้มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับเข้ามาในชีวิตเนาะอะไรสิ่งอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้นะครับ ห่างๆออกไปนะครับจากตัวเราจากผมจีว่าตั้งใดเนาะ อ่ะนะครับก็ขอให้โชคดีนั่นแหละนะครับเนาะขอให้ถูกหวยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ